สวัสดีครับกลับมาเจออีกครั้งกับคลิปวิดีโอนี้ ผมจะมาทำ ที่การแปลงไฟล์ PDF ให้เป็น JPG หรือเป็นไฟล์รูปภาพ นะครับแบบง่ายๆแบบไม่ต้องใช้โปรแกรมเสริม เราสามารถใช้ แปลงได้เลยนะครับอันดับแรกให้เราไปที่เว็บ นี้เลยนะครับ small นะครับ pdf.com ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ คลิก ลิงก์แล้วก็ทำตามผมไปช้าๆด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกลิงก์มาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ ตรงนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไป ให้เราไปเลือกไฟล์ PDF ที่เราต้องการที่จะแปลงเป็นไฟล์รูปภาพ ก็ เลือกไฟล์ที่เราต้องการแปลงนะครับ ในตอนนี้เราก็รอนะครับโอเคหลังจากที่เราอัปโหลดเสร็จ เราก็ไปติ๊กตรงนี้เลยนะครับ convert ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ติ๊ก ตรงนี้เลยครับ เราก็รอสักครู่ครับ ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการแปลงโอเคหลังจาก เราแปลงเสร็จ เห็นไหมครับเราก็จะได้แต่ละหน้าแต่ละหน้าว่ามีทั้งหมดกี่หน้า เราสามารถเลือกที่จะดาวน์โหลดแต่ละหน้าได้แต่ ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเราจะดาวน์โหลด รูปภาพทั้งหมดเนี่ยให้เรามาตรงที่ดาวน์โหลด จะเป็นไฟล์ WinZip แล้วก็คลิกตรงดาวน์โหลดเลยครับ หลังจากที่เรากำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ รอสักครู่ครับ เราก็ไปดูว่าดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ที่ไหน เราก็ไปเปิดดูว่า ได้ตามที่เราต้องการไหมเราคลิกขวาไปที่แตกไฟล์เลยนะครับ แตกไฟล์ หลังจากที่เราแตกไฟล์เสร็จเราก็มาดูว่า เป็นไฟล์รูปภาพจริงไหมเราคลิกดู ก็เห็นไหมครับ ได้ เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณครับ